สวัสดีครับ วันนี้ Kuu Mong ห้องพระและของสะสมนะครับ จะพามาชมเหรียญราชาพยัคฆ์นะครับ หลวงพ่อพัฒน์นะครับ วัดห้วยด้วนนครสวรรค์นะครับ ก็เป็นเหรียญที่เพิ่งออกมานะครับ แล้วก็เป็นกระแสอยู่ตอนนี้นะครับ ก็คือรุ่นราชาพยัคฆ์นะครับ ก็วันนี้ก็จะพามาชมเหรียญที่เป็นเนื้อเงินนะครับ มีจำนวน 5 เหรียญนะครับของรุ่นนะครับ แต่ละเหรียญก็จำนวนจัดสร้างก็อยู่ที่ประมาณ 18,000 เหรียญนะครับ ก็เดี๋ยวผมขอฝากเพจ Facebook ไว้ด้วยนะครับ ก็คือสแกน QR Code ตามนี้ก็จะเข้าไปใน Facebook ได้เลยนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นเพจ Kuu Mong ทาง Facebook นะครับ ก็ฝากกดติดตามทาง Facebook ได้อีกช่องทางหนึ่งนะครับ หรือว่าถ้าจะมีสอบถามเกี่ยวกับพระเครื่องก็สอบถามทาง Facebook ได้นะครับ เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับ ครับ มาดูกันเลยนะครับ เหรียญแรกนะครับ ก็จะเป็นเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินลงลายเสือเหลืองนะครับ ก็นี้เป็นเหรียญแรกที่นำมาให้ชมกันนะครับ ก็เป็นเหรียญที่สวยเลยนะครับ พิมพ์นี่คมชัดมากนะครับ เนี่ยนะครับ รายละเอียดของเหรียญค่อนข้างที่จะละเอียดสำหรับเหรียญนี้เลยนะครับ แล้วก็เป็นเหรียญกลมที่เป็นการดีไซน์ขึ้นมาใหม่นะครับ ก็จะไม่เหมือนกับเหรียญทั่วๆไปหรือเหรียญที่ทำย้อนยุคนะครับ อันนี้ก็เหมือนกับว่าเป็นดีไซน์ใหม่ของเหรียญกลมของหลวงพ่อพัฒน์เลยนะครับ ด้านข้างจะเป็นเสือพ่นไฟนะครับ อันนี้คือรูปเหรียญด้านหน้านะครับ เนี่ยนะครับ ด้านหลังเหรียญนะครับ ก็จะเป็นชื่อรุ่นนะครับ ราชาพยัคฆ์ แล้วก็มีรูปเสือคาบดาบนะครับ แล้วก็มีต่อโค้ดนะครับ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นหมายเลขนะครับ เหรียญนี้หมายเลข 773 นะครับ นี่นะครับ ด้านหลังเหรียญเป็นเหรียญที่รายละเอียดสวยงามเลยนะครับ แต่จำนวนอาจจะทำออกมาเยอะนะครับ ตามจองนะครับ แต่ถ้าใครที่ชอบในเรื่องของเป็นงานศิลป์นะครับ ก็น่าเก็บอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่ทำออกมาได้สวยเลยทีเดียวนะครับ เนื้อต่อไปนะครับ ก็จะเป็นเสือนะครับ เสือแดงนะครับ ลายเสือแดงนะครับ นี่นะครับ ก็คือรายละเอียดของเหรียญก็ จะมีลักษณะเหมือนกันนะครับแต่ลงยาของสีที่ต่างกัน งานลงยาก็ถือว่าค่อนข้างสวยนะครับก็คือลงยา แบบ ในช่องนะครับไม่เลอะตามขอบหรือว่า เป็นลงยาเกินนะครับอันนี้ก็งานลงยาก็ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะครับ หน้าหลวงพ่อนี่ก็ คมชัดมากนะครับในเรื่องของ เส้น และรายละเอียดต่างๆนะครับ นั่นนะครับด้านหลังนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเหรียญ หมายเลข55นะครับก็ถือว่าเป็นเลขที่สวยเลยทีเดียวนะครับสำหรับเหรียญนี้ นี่นะครับคือด้านหลังเหรียญนะครับ ต่อไปนะครับเป็น สี เสือฟ้าดำนะครับอันนี้จะเป็นสีวันเกิดของหลวงปู่พัดนะครับ ก็คือเป็นสีประจำวันเกิดของหลวงพ่อพัฒน์นะครับ นี่นะครับ งานลงยาเนียบมากเลยนะครับ ไม่มีเกินเลยนะครับ สวยงามนะครับ สีละก็อยู่ที่จำนวน 18,000 เหรียญนะครับตามจำนวนสร้างที่ได้แจ้ง ที่ได้ทราบกันนะครับอันนี้หมายเลข458นะครับ เรื่องบล็อกนี้เดี๋ยวอาจจะต้องดูอีกทีเพราะว่า เหรียญที่จะสร้างจำนวนเยอะก็น่าจะมีหลายบล็อกนะครับ แต่ก็ยังไม่มีใคร ทราบนะครับว่ามีกี่บล็อกบ้างนะครับ นี่นะครับ ถือว่าเป็นการปั๊มที่นูนก็ค่อนข้างมีมิติเลยนะครับเนี่ยนะครับจะเห็นมิติของเสือว่า ดาบเนี่ยอยู่ในปากจริงๆนะครับ ครับ ต่อมาเป็นเนื้อที่อยู่ในลุ้นนะครับเป็นรายการที่1นะครับก็คือ เป็นเนื้อเงินลงยาหลากสีนะครับอันนี้ก็คือ จะเป็นการลงยาที่มี หลายๆสีนะครับ ก็จะทำคล้ายๆเหมือนสีเหมือนกระจกแปดเหลี่ยมอะไรหรือเปล่าครับก็คือ อาจจะมีแนวคิดในเรื่องของ การสะท้อนหรือการสิ่งไม่ดีนะครับ ก็เลยเป็นงานสีที่ลงยาหลากสีอันนี้นะครับ ก็ สวยงามนะครับการลงยา ก็เป็นพระที่ จอง นานเหมือนกันนะครับก็คือเป็นพระรุ่นที่จองได้นานมากเลยนะครับ นี่นะครับการลงยานี่ ถือว่าลงยาได้สวยนะครับ ไม่มีเกินเลยนะครับ นี่นะครับ ลงยาหลากสีนะครับเนื้อเงิน ด้านหลังก็จะตอกโค้ดเหมือนกันนะครับแล้วก็มีหมายเลขอันนี้ก็เป็นเหรียญอีกเหรียญหนึ่งที่ได้หมายเลข2หลักนะครับก็คือ หมายเลข36นะครับก็คือเป็นเลขที่ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ เลข2หลักถ้าใครชอบเก็บพระที่มีเลขสวยๆก็ จะชอบนะครับเลขหลัก1 2หลักอะไรเงี้ยครับพอพระมีจำนวนเยอะนะครับ ต่อมาเป็นรายการที่2นะครับ ก็คือเนื้อยาลง สีลายธงชาตินะครับนี่ นะครับ นี่ลงยาลายธงชาตินะครับ สวยงามมากเลยนะครับ นี่แล้วก็เป็น หมายเลข 4905 นะครับอันนี้ก็จะเป็นหลักพันขึ้นมา ก็บางเหรียญก็จะเป็นหลักหมื่นก็ไม่ต้อง แปลกใจนะครับเพราะเหรียญผลิตจำนวน 18,000 เหรียญนะครับ ในเรื่องของการเก็บสะสมผมเชื่อว่า ความต้องการเหรียญเนี่ยส่วนหนึ่งก็คืออยู่ที่ความสวยงามด้วยนะครับ เพราะว่าหลวงพ่อพัฒน์นี่ก็เป็น หลวงพ่อที่มีคนจัดสร้างวัตถุมงคลไว้เยอะมากนะครับ การเก็บหรือว่าการสะสมก็อาจจะต้องดูในเรื่องของความสวยงามแล้วก็ งานออกแบบด้วยนะครับ เพราะผมมีความเชื่อว่า ความสวยเนี่ยใครๆก็อยากเก็บแล้วก็นำมาครอบครองนะครับแล้วก็ สามารถ ใส่เป็นเครื่องประดับ ได้ด้วยนะครับเป็นอีกแนวทางหนึ่ง ซึ่งถ้ามีความต้องการเยอะๆเนี่ยผมว่า อนาคตก็น่าจะหายากนะครับสำหรับ รุ่นนี้ถึงจะมีจำนวนเยอะจริงๆ แต่ถ้า คนที่ชอบในเรื่องของความสวยงามและเก็บสะสมผมว่าก็น่าจะเป็น เหรียญอีกรุ่นหนึ่งที่อนาคตอาจจะมีราคาที่สูงนะครับ ครับ ก็วันนี้ Kuu Mong ห้องพระและของสะสมนะครับ ก็พามาชม เหรียญหลวงพ่อพัฒน์นะครับ รุ่นราชาพยัคฆ์นะครับ ก็ นี่ครับเป็นสีที่ แถมยกลังนะครับ ก็คือ 3 เหรียญนี้นะครับ 3 สี ก็สวยงามนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์แล้วก็ Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆของทาง Kuu Mong ที่จะนำมาให้ชมนะครับ แล้วก็ฝากติดตามเพจ Facebook ด้วยนะครับ ที่ เป็น QR Code อยู่ในต้นคลิปนะครับ ก็ฝากเข้าไปกดติดตาม ทางนั้นได้นะครับ แล้วก็มีอะไรก็สอบถามพูดคุยในเพจได้นะครับ สำหรับวันนี้ Kuu Mong ห้องพระและของสะสมก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ